หญ้าแฝกเป็นพืชที่ช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำ ป้องกันการกัดเซาะพังทลายของหน้าดิน สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พื้นที่เพาะปลูกให้กับแปลงเกษตรของเรา หญ้าแฝกสามารถที่จะปลูกได้หลายที่หลายจุด โดยเฉพาะจุดที่มีความเสี่ยงต่อการพังทลายของดิน เช่น ตามขอบคันนาสูงๆครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานที่มีการปรับระดับพื้นที่ที่มีความลาดชันต่างระดับสูงปลูกหญ้าแฝกครับเป็นแนวนี้เลย ปลูกหญ้าแฝกเราตัดแต่ง หรือแม้แต่เราปลูกแซมกับพืชเศรษฐกิจอื่น เช่นกล้วยครับ เช่นกล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้าครับ ปลูกได้หมดเลย อาจจะปลูกคนละฝั่งอย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าคันนาเราใหญ่ หรือเราจะปลูกแซมสลับกันอย่างฝั่งนู้นครับเดี๋ยวดูกันนิดนึงครับ ฝั่งนู้น เราสามารถที่จะปลูกสลับกันได้เลยระหว่างแฝกกับต้นกล้วย ครับคันนาใหญ่เราก็ปลูกลาดด้านท้าย ลาดด้านท้ายของคันนาปลูกสลับกับกล้วยน้ำว้าครับเขาจะงามอย่างนี้เลย เพราะว่าแฝกเขาจะสร้างจุลินทรีย์สร้างความสมบูรณ์ให้แก่ดิน นอกจากป้องกันการกัดเซาะของดิน เขายังช่วยเสริมเติมเต็มธาตุอาหารให้แก่พืชเศรษฐกิจของเรา มีประโยชน์ครับหญ้าแฝก นอกจากนี้ครับ นอกจากเราปลูกตามคันนาที่มีความเสี่ยงที่จะพัง เราสามารถปลูกตามขอบบ่อครับขอบบ่อขอบสระซึ่งเขาจะช่วยกันไม่ให้ตลิ่งของเราพังทำให้สระน้ำไม่ตื้นเขินครับ ไม่ขุ่นเพราะว่าหญ้าแฝกเขาจะช่วยกรอง เวลาน้ำไหลลงสระเขาจะช่วยกรองพวกเศษหญ้าเศษใบไม้อินทรีย์วัตถุต่างๆครับไม่ให้ไหลลงในสระของเราทำให้สระเราน้ำมีคุณภาพดีในขณะเดียวกันครับ อินทรีย์วัตถุเศษใบไม้ต่างๆที่หญ้าแฝกกรองที่ตลิ่ง หรือที่ลาดตลิ่งครับลาดของสระก็จะช่วยให้ไม้เศรษฐกิจของเรา ไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆเจริญงอกงามครับปลูกตามขอบสระนอกจากนี้ครับหญ้าแฝกเราสามารถที่จะปลูกตามขอบทางเดินครับขอบทางเดินขอบถนน จะช่วยป้องกันการกัดเซาะการพังทลายได้เป็นอย่างดีครับขอบทางเดินขอบถนน ขอบแปลงไม้ผลพืชสวนพืชไร่ปลูกได้หมดโดยเฉพาะขอบแปลงพืชสวนพืชไร่ครับ จุดที่น้ำไหลมารวมหรือไหลลงอย่างนี้ครับ ตรงข้างร่องน้ำตามขอบแปลงพืชสวนพืชไร่เราปลูกหญ้าแฝกเขาจะช่วยป้องกันการกัดเซาะได้เป็นอย่างดีทำให้แปลงเกษตรของเราไม่ได้รับความเสียหายประหยัดต้นทุนครับในเรื่องของค่าแรงค่าดูแล อีกส่วนหนึ่งครับการปลูกหญ้าแฝกตามขอบพืชไม้ผลครับไม้ผลไม้ยืนต้น เขาจะช่วยกรองอินทรีย์วัตถุครับช่วยดักช่วยกรองอินทรีย์วัตถุเอาไว้ให้พืชสวนครับพืชสวนไม้ผลของเรา ทำให้ พืชผลไม้ผลของเรานั้นเจริญงอกงามครับระบบรากจะเดินดี ระบบรากหญ้าแฝกเขาจะแทงลึกครับ เวลาหญ้าแฝกหรือรากหญ้าแฝกเขาตาย เขาก็จะทิ้งร่องรอยเป็นร่อง นำทางให้กับระบบรากของไม้ผลเรา ทำให้ไม้ผลของเราเจริญงอกงามครับประหยัดปุ๋ย ครับประหยัดค่าใช้จ่าย นี่คือข้อดีครับของหญ้าแฝกปลูกครับ มีพื้นที่ว่างปลูกเอาไว้ ถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งเลย ซึ่ง นอกจากจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ครับป้องกันการกัดเซาะหญ้าแฝกเขายังช่วยสร้างภูมิทัศน์ที่สวยงาม เป็นไม้ประดับได้เช่นกันครับทนแล้งครับ ตัดดีๆตัดสวยๆเขาจะสร้างความโดดเด่นสวยงามให้กับแปลงเช่นกัน ครับหญ้าแฝก